สองรูปแบบกับผลงานการแสดงนะครับจากทีมงานของเราครับในช่วงนี้ส่งมอบศิลปินฝ่ายนางออกสู่ได้ทำการแสดงเป็นการเร่รำทำการถวายมือเป็นการเคารพต่อสถานที่ในการแสดงณบัดนี้ครับท่าน ศิลปินส่วนหนึ่งครับออกสู่ได้มีการแสดง เป็นการรำถวายเป็นการเคารพต่อสถานที่ณสถานที่นี้ครับ สาธุ สาธุสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่นี้ แด่พระภูมิเจ้าที่ พระภูมิเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา และมี วีรชนบ้านบางระจันทุกท่าน บัดเดี๋ยวนี้ ทีมงานได้ส่งมอบศิลปินฝ่ายนางออกสู่และได้การแสดง เป็นการไร่รำทำการถวายมือเป็นการขอขมาลาโทษแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่นี้ แด่ระดี วีรชนบ้านบางระจัน แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แด่พระภูมิเจ้าที่พระภูมิเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา สิ่งที่ทีมงานรู้บ้าง มิรู้บ้าง โปรดจงรับรู้ว่า บัดเดี๋ยวนี้ทีมงานของ ขมิ้นชัยนรงค์วงศ์เทวันกุ้งสุธิราชวิรดาวงศ์เทวัน ได้จัดส่งศิลปินฝ่ายนางไร่รำทำการถวายมือได้มีการแสดง เป็นการขอขมาลาโทษแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุก ทุกท่านทุกพระองค์ณสถานที่นี้ และขอบุญบารมีจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านบางระจันแห่งนี้ จงอำนวยอวยชัยกับทีมงานเดินทางไปเหนือมาใต้ ปลอดภัยทุกเส้นทาง และอำนวยชัยกับพี่น้อง และผู้จัดงานในวันนี้ จงมีความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอรวยขอรวยไม่เจ็บไม่จนครับ วัน พรุ่งนี้ก็ มี ลิเกกับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ส่วนทีมงานเราวันที่หกก็ไปอยู่ที่ดอนตูม จังหวัดนครปฐมนะครับ วันที่เก้าก็ วัดหลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโก ภาชี จังหวัดอยุธยาครับ ขอบคุณผู้จัดงานด้วยนะครับ ที่ติดต่อการแสดงของทีมงานในการแสดงวันนี้ วันนี้เป็นเวทีการแสดงเวทีกลางนะครับที่ทีมงานของเราทำการแสดงวันนี้นะครับ มีงานแล้วต้องการอยากจะได้ทีมงานของทวีปไพรวงศ์เทวันกุ้งสุธิราช วิรดาวงศ์เทวันการแสดงก็ติดต่อมาได้นะครับที่บ้านพักตลาดอำเภอสังบุรีจังหวัดชัยนาท ยกปรับปรุงใหม่นะครับจากทีมงาน การไร่รำทำการถวายมือเป็นการเคารพ ต่อสถานที่ จากทีมงานของเราสนุกก็จบลงตามลำดับครับ เสียงปรบมือสักครั้งให้กับศิลปินและในการแสดง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับกับการแสดงและด้วยการแสดงก็ให้พี่น้องได้เดินชมนิทรรศการหรือว่าช่วยซื้อสินค้าพ่อค้าแม่ขายในบริเวณงานก่อนนะครับสำหรับบริเวณนะฮะ เรามี สินค้า